สวัสดีจ้าค่ะตอนนี้อยู่ที่เมือง Protaras นะค่ะโอเคก็คือพาลูกขับมาเดินซื้อของกันนะคะค่ะก็คือเดี๋ยวจะต้องไปหาอะไรทานกันเนาะเขาบอกว่าอยากกินของหวานนะคะค่ะโอเคเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ประเทศไซปรัสได้เข้าฤดูหนาวแล้วค่ะ คือตอนนี้นะคะไปไหนมาไหนนะเราจะต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตกันค่ะ สองแม่ลูกกำลังเดินหาของกินกันค่ะ ตอนนี้ก็ยืนดูเมนูหน้าร้านอาหารนะคะ อาหารตรงนี้น่าทานมาก ลูกบอกราคาแพงแม่ เดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ยังมาหาอะไรกินไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเดินต่อไปค่ะ ขณะนี้เดือนพฤศจิกายนนะคะไซปรัสได้ย่างเข้าฤดูหนาวแล้วค่ะ แต่ก็คือหนาวที่นี่จะไม่เหมือนประเทศอื่นๆในยุโรปนะคะ เพราะว่าไซปรัสนี่จะอยู่ระหว่างยุโรปกับเอเชีย ก็คืออากาศที่นี่นะคะค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะคะค่ะ ก็คือจะไม่เหมือนยุโรปตอนนี้ประเทศอื่นๆที่เขาหิมะตกกันนะคะ
นี่ก็คืออาหารอินเดียค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ยังไม่เจออะไรเลยนะคะค่ะ
เดินไปเดินมาเจอบาร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรดื่มกันข้างในก่อนนะคะ บาร์แห่งนี้นะคะ ดูเขาประดับประดาดูสวยงามเนาะเออเนี่ยที่นั่งเขาก็น่านั่งมากเลยนะคะค่ะเนี่ยค่ะเข้ามากันแล้วนะคะค่ะ เดี๋ยวเราก็สั่งเครื่องดื่มกันนะคะค่ะ ก็มีคนปะปรายนะคะ นั่งดื่มกันอยู่ค่ะ ตอนนี้เครื่องดื่มมาแล้วนะคะค่ะ MaebanCY ปรัสสั่งเป็นชาไปค่ะ เพราะว่าอากาศมันเย็นๆนะคะค่ะ การดื่มชามันจะทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ พนักงานเขาก็เอาชามาให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะชอบรสชาติไหนยังไงนะคะค่ะนี่ค่ะ แก้วพร้อมชาพร้อมนะคะค่ะ โอเค เดี๋ยวเราชงชากันเลยค่ะ มีคนถามนะคะจะเดินทางมาไซปรัสบอกว่าต้องเตรียมอะไรกันบ้างหนาวหรือยังนะคะก็คือตอนนี้ที่ไซปรัสนะคะหนาวแล้วนะคะค่ะก็คือกลางคืนนี้อากาศจะเย็นนะคะค่ะแต่กลางวันก็คือยังร้อนอยู่นะคะก็คือถ้าใครที่กำลังจะเดินทางมานะคะมาเดือนหน้าหรือมาเดือนมกรานะคะค่ะก็ให้เตรียมเสื้อกันหนาวแปลกใจไหมคนที่มานั่งบาร์นะคะก็จะต้องสั่งเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะแต่ตัวเองเลือกที่จะดื่มชาก็คือการนั่งบาร์นะคะไม่จำเป็นที่เราจะต้องดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่าเขามีเครื่องดื่มหลากหลายชนิดนะคะเราจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับร่างกายของเราอย่างตอนนี้อากาศหนาวใช่ไหมคะเราก็ดื่มชาชามีประโยชน์ด้วยค่ะ
อากาศที่ไซปรัสตอนนี้นะคะประมาณ ยี่สิบ องศานะคะ มันก็จะเย็นๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้คนก็เริ่มใส่แจ็คเก็ตกันแล้วนะคะ
เดินออกจากบาร์แล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยมาเจอร้านขายขนมค้าค่ะ ขนมหวานของคนไซปรัสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเออหน้าตา เป็นแบบไหนนะ
Do I tell him that I'm going with Julia?
คะ
เดี๋ยวชิมดูนะคะค่ะอร่อยหรือเปล่านะคะค่ะนี่ค่ะ อืม อืม อร่อยมาก อืม ว้าว อืม มันอุ่นๆค่ะ รสชาติอร่อยมากเลย เขาเรียกอะไรนะลูก
ไม่รู้
อ่านอ่านกระดาษนี่ อืม อร่อยมาก
Milk chocolate cookie dough. Wait, wait, wait.
เขาเรียก milk chocolate นะคะ อร่อยมากๆค่ะ มันอุ่นๆนะ ก็คือว่าเหมือนเขาอุ่นในไมโครเวฟนะ เออเนี่ย เดินกับเด็กก็เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวกินนั่น เดี๋ยวกินนี่ค่ะ Milk chocolate นะคะเนี่ย
อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอลูก
อือฮึ
โอ้นี่อร่อยมากเลย เนี่ย milk chocolate ค่ะ ตอนนี้ยังไม่กลับบ้านนะคะค่ะมากิน milk chocolate กันอีกแล้วค่ะแค่เนี้ยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะเขาใส่มาแบบนี้ค่ะเนี่ย น่าทานไหมคะค่ะเนี่ย ตอนนี้กลางคืนนะคะยังใส่หมวกอยู่นะคะเพราะว่ามันจะมีลมจากทะเลนะคะก็คือลมจากทะเลนี่มันจะทำให้หัวฟูค่ะก็เลยต้องใส่หมวกนะคะค่ะโอเคอากาศหนาวแล้วนะคะดูแลตัวเองดีๆนะคะค่ะโอเคขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ